เอาดึง ดึง
สองมือเลยเว้ย
แล้วก็ดึง
ค่อยๆ กิน ค่อยๆ กิน
เออ ให้ป้อน
เฮ้ย ถ้าสบงกูหลุดแล้วมึงทำไงจ๋อมึงกู อร่อย ชอบจังเลย มาดึงสบงนี่ ดึงสองมือเลย
เดี๋ยวก็ทำตาปิ๊บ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 
เอ้ย อร่อยไหม ซูมเห็นหน้าเขาด้วย แล้วก็เห็นทั้งหมดเด้งอะไรเงี้ย นะ อร่อย <laughs> อันนี้น่าจะเป็นเมล็ดฟักทองคุณเดียว เมล็ดฟักทองนะ ไม่ต้องถอยไกล เองซูมอย่างเงี้ย เออ อร่อยไหมลูก โอ้โห แล้วดึงสบงแน่นด้วยนะ นี่ถ้าเกิดผูกไม่ดีนี่มีหลุดนะ อร่อย
เดี๋ยวก็มอง ก็มองมาด้วย
เฮ้ย ถือมือเดียวก็ได้ลูก ไม่ต้องสองมือดอก เดี๋ยวสบงจะหลุด
เอาก้อนนี้ โอ้โห เอาก้อนนี้
ว้าว ก้อนนี้ แล้วดูดิ มือเปื้อนอ่ะ โอ้โห เรามาจับกันไว้กันก็เปื้อนหมดดิ อร่อยใหญ่เลย
แล้วก็ชอบเขาเม็ดอะไร เขาเม็ดอะไร
อันนี้น่าจะเป็นเมล็ดไอ้นั่นน่ะ เด้งดึงแน่นตึบเว้ย อร่อยไหมลูก อร่อยไหม อย่ามาใกล้มาก
เดี๋ยวก็มอง
แต่เขาจะหวง ดึงด้วย ดึงสบงกันไม่เป็นรูปทรงเลยเว้ย
กลัวหนี เขากลัวหนี
อร่อยไหม เหรอ อร่อยเปล่า โอ้ย กลัวนี่
เขากลัวหนี เขาดึงไว้อย่างแน่นเลยนู่น
กลัวหนี โอ้ย เดี๋ยวสลับกันเด้อ ถ้าพี่บอยป้อนเด้อคราวนี้
<laughs>
โอเคนะ
เออ ขยุม
ครบ 3 นาทียัง
ครับ
เดี๋ยวพี่บอยคนป้อนแทนเด้อคราวนี้เด้อ